โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 93 คน มีนักเรียนทั้งสิ้น 1,145 คน โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย ได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต ความสามารถในการดำเนินชีวิต ควบคู่ไปกับการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยศึกษากรอบแนวคิด ทฤษฎี และระดมความคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ และสร้างนวัตกรรม รูปแบบการส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียน เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตที่ยั่งยืน ด้วยการนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ อนุบาลอุทุมพรพิสัยศาสตร์ พัฒนาทักษะชีวิต สู่การมีงานทำ โดยมีขั้นตอนดังนี้ A Awareness การสร้างความตระหนัก การสร้างความตระหนักแก่นักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยคณะครูสายชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย และคณะครูวิทยากรจากวิทยาลัยสารพัดช่าง จังหวัดศรีสะเกษออกแบบการจัดการเรียนรู้ และร่วมจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่เน้นให้นักเรียนปฏิบัติจริง ทางด้านทักษะอาชีพ ตลอดจนดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข U Unity ความสามัคคี ร่วมประชุมและจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU ร่วมกับผู้บริหาร ครูวิชาการ และครูวิทยากร วิทยาลัยสารพัดช่าง และวิทยาลัยการอาชีพจังหวัดศรีสะเกษ P Participation การมีส่วนร่วม ความร่วมมือในการส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียน เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตที่ยั่งยืน ด้วยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติตามกระบวนการ PLC การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning S Strategy การสร้างความสำเร็จ โดยการกำหนดเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้ สู่การปฏิบัติ และยึดถือวิธีการทำงานให้ประสบความสำเร็จ พัฒนาขีดความสามารถของนักเรียนที่สนใจผ่านประสบการณ์ ด้วยการเข้าฝึกทดลองปฏิบัติงานจริง เสริมสร้างความเข้มแข็ง โดยมีครูพี่เลี้ยง ครูวิทยากรให้คำปรึกษา S Skills การฝึกทักษะอาชีพที่ดี พัฒนา 3 ทักษะ ได้แก่ โลกทัศน์อาชีพ การเสริมสร้างทักษะใหม่ Upskills และการเพิ่มทักษะใหม่ที่จำเป็น Reskills A Active Learning การเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ กระบวนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ได้ความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ และการฝึกปฏิบัติจริง S Show and Share การนำเสนอผลงานและการแบ่งปัน การจัดเวทีนำเสนอผลงานของนักเรียน จากการดำเนินงาน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการแข่งขันทำน้ำพริก ผักสดเครื่องเคียง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันแกะสลักผลไม้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากนี้ นักเรียนยังได้นำผลิตผลไปจำหน่ายที่ตลาดนัดของชุมชนบ้านตำแย งานอาหารปลอดภัยของเทศบาลตำบลกำแพง